ครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับอาร์มอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft อีกครั้งหนึ่ง เอ้า ตอนแรกเรา skin มานี่ว่า อ๋อ ทำได้แล้ว ลบทิ้งไปแล้ว แต่ตอนนี้ล้างใหม่ทั้งเครื่องเลยครับ ก็เลยต้องสร้างมอดใหม่อะไรหมดเลย เดี๋ยววันนี้เราจะไปเอาชีวิตรอดแบบตามปกติกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อน อันนี้ อ่ะ อ่ะไปแล้ว ก่อนที่เราจะรอเราไปตัดคลิปก่อนนะครับ อ่า แล้วตอนนี้เราก็ในเกมแล้วนะครับ ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำอย่างแรกคือ อุ้ย เจอฟักทอง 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 จะเก็บดีไหมหรือตัดต้นไม้ก่อน เฮ้ย เสียงอะไรวู้วู้ อืม ไม่มีอะไรครับ แค่มาเดินเฉยๆ เอามองหน้าฉันเลย ครับ จะมองหน้าไม่ได้ยังไง เออ ใช่ ไม่มีอะไรแล้วเว้ย ไปเถอะ เฮ้ย อะ แหลกครับ แหลก ตอนนี้แหลกมาก โอ้ย แหลก แหลกจนแบบว่าตอนนี้เครื่องติดแล้ว เออ แหลกตอนนี้ อ่ะ จะไกลอีก อ้าว อือ ไม่สนหรอกคนแบบนี้ เอานี่แกว่าฉัน เฮ้ย แกเป็นอะไรกับฉันมากไหม มอง ยังจะมอง ยังจะมองหน้าอีก โอ้ย คนโหดร้าย คนโหดร้าย คนคนโหดร้าย อุ้ย อย่าหุบปาก หุบปาก หุบปาก หุบปากเลยนี่มึง ปาก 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 น้ำ หุบปาก หุบปาก อ่า ได้แล้ว อย่างแรกวันนี้เราได้ไก่เยอะมากเลยนะครับ เพื่อการลงดำรงอยู่ลงดำรงชีวิตนะครับ กินทัน เราก็จะมาตัดต้นไม้กันต้นไม้ไม่รู้ทำไมถึงเรียกเป็นสิ่งอย่างแรกที่ต้องทำ ไม่รู้เป็นอะไรกัน ก็เลยตัดต้นไม้ก่อนเป็นผมคนแรก ต้องตัดต้นไม้ ลุงพี รีบูลุงพีก็ต้องตัดเหมือนกันครับ พวกเรามีปัญหาอะไรกับต้นไม้มากไหม ตัดตลอดเลย เดี๋ยวเราจะเดินตรวจสภาพแวดล้อมที่นี่กันก่อนนะครับ ตัดอีกสักสองสามต้นก็พอ เพื่อมาทำดาบทำ ทำที่ขุด ทำพลั่ว ทำอะไรหลายอย่างครับ เกมนี้นะครับ เราจะมาขุดเหล็กกัน แล้วเราก็จะมาสร้างบ้านกันอยู่กันนะครับ ส่วนพวกผลเมล็ดอะไรพวกนี้เดี๋ยวค่อยหากันนะครับ ตอนนี้ขอคิดก่อนว่าจะสร้างบ้านต้นไม้ดีไหม หรือว่าเป็น เป็นบ้านใต้ดิน เป็นบ้านดิน แล้วก็ขอบอกเลยนะครับ คลิปนี้จะไม่นานมากเท่าไหร่ ถ้าคุณผู้ชมเบื่อก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะครับ คอมเมนต์กันได้ทุกคนเลย ไม่ ไม่ว่าจะด่า ด่าได้ครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดผมตัด ตัดคลิปบ่อยเกินไปหรือว่า พูดเสียงเบาเกินไปนะครับ โอ้ยต้นไม้มันเริ่มสูงขึ้นแล้วเนี่ย ยังไงคลิปนี้ก็ขอให้ช่วยคอมเมนต์กันบ้างนะครับ ว่าทำคลิปแล้วเป็นยังไงผมอะ เพราะผมเป็นมือใหม่นะครับ มือใหม่หัด หัดนะครับ มือใหม่เพิ่งหัดนะครับ มือใหม่หัดแคส เฮ้ยผมจะรู้สึกได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง นั่น ว่าแล้ว ว่าแล้วได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง โอ้ย เจ็บ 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 วิ่ง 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 โอ้ย โอ้ย วิ่งก่อน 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 อย่างแรก อุ๊ย ได้เนื้อซอมบี้มาไหม หาก่อน หาก่อน หาเนื้อซอมบี้ก่อน เอามากี่โอ้ย เอาจะเอาเนื้อซอมบี้มากินกันนะครับ คลิปของบางคนนี่ก็อาจจะยาวมากเลยนะครับ แต่คลิปผมผมขอไม่เอาเป็นยาวมากเกินไปดีกว่า เดี๋ยวผู้ชมดูจนเบื่อ เราจะมาฆ่าแกะกันก่อน อ่ะเอ้ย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 ไม่รู้จะหันไปไงแล้วโอ๊ยโอ๊ยติด โอ้ยหนีแท้ อย่าเพิ่งไปแกะ แกะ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  เฮ้ยจุ๋ม แกะจะไปไหน ว้ายแกะรอด้วยแกะแกะรอด้วยอ่าได้แล้วได้เนื้อแกะแล้วแม่งฆ่าตั้งนานก็จะตาย แล้วก็ขอฆ่าแกะแค่เพียงแค่หนึ่งตัวก็พอนะครับ เพราะว่ามันฆ่ายากมาก เออผมลืมไปแล้วว่าแกะมันมีเลือดอยู่เท่าไหร่ คุณผู้ชมก็ลืมอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าแกะมันมีเลือดอยู่เท่าไหร่ผมลืมไปแล้วตอนนี้ เอาว่าผมจะสร้างบ้านใต้ดินแล้วกันนะครับ เฮ้ยไอ้นี่มันกรวดใช่ไหมหรือว่าอะไร เฮ้ยข้างบนมีหิน เฮ้ยดินดินดินไม่เป็นไรไม่เป็นไร คุณผู้ชมก็ช่วยกัน คอมเมนต์ด้วยนะครับว่าจะสร้างบ้านแบบไหนกันอ่ะ ทุกคนตอนนี้บ้านถึงไหนกันแล้วนะครับ ให้เปิด Minecraft มาพร้อมกับผมเลย อ๋อรูนี้มันปิดรูนี้มันปิดแล้วก็ต้องปิด เอาแบบนี้แหละ ดินปิดหน่อย อืมผมอาจจะเล่นไม่ค่อยดีมากเลยแต่ขอขอแบบว่า ขอให้ทุกคนช่วยไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ยังไม่จบนะครับยังมีอีกนะครับ ผมเพิ่งเป็นมือใหม่นะครับ ช่วยบอกกันหน่อย ช่วยคอมเมนต์ช่วยคอมเมนต์ช่วยคอมเมนต์ รับรองว่าผมนี่ อนาคตไม่ก้าวไกลแน่นอน เพราะตอนนี้ผมอนาคตก็ยังไม่ก้าวไกลมาเท่าไหร่ แต่ต้อง รอดู part หน้ากันนะครับ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง อ่ะบ้านประมาณนี้พอๆก็ได้มั้ง ครับก่อน crafting table ตอนนี้เราก็ได้ประตูมากันแล้ว แป๊บหนึ่งมืดยัง กวกไปแบบว่ามืดแล้วอะ ปิดบ้านก่อนเดี๋ยว monster เกิดขึ้นมาทำไง part นี้เราก็จะมา อันนี้กันก่อนนะครับ part แรกเราจะมาทำอะไรกันก่อนดี ส่วน part สอง ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าจะให้สร้างอะไร แต่อย่าสร้างให้เกินมากนะครับ เพราะผมสร้างไม่ค่อยเป็นมากเท่าไหร่ ผมมือใหม่ครับ แล้วต่อไปเราก็จะสร้างกล่องเลยอย่างที่สอง เป็นกล่อง วางไว้ตรงไหนดีคุณผู้ชม วางไว้ตรงนี้กัน เฮ้ย เอามานี่ก่อน อ่ะ พอแล้ว ไม้นี่เก็บ เอาไม้อันนี้ไว้ก่อน แล้วผมจะปลูกไว้หน้าบ้าน บัง บังพวกไอ้ monster อะไรพวกเนี้ย อืม ตอนนี้เราก็จะมาขุดเหมืองกันเลยอย่างแรก เฮ้ยมองไม่เห็นมืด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 เอ้ยมืดติดติด part หน้าเดี๋ยวเราจะเจออะไรกันเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ส่วนภาคนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ part หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย